ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลบางลี่ อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี มีพื้นที่ทั้งหมด 28,125 ไร่ มี 16 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น 1,270 ครัวเรือน แบ่งเป็นชาย 1,796 คน หญิง 2,004 คน รวมทั้งสิ้น 3,800 คน ตำบลบางลี่มีความอุดมสมบูรณ์ด้านเกษตรกรรม โดยประชาชนส่วนใหญ่มีวิถีชีวิตคู่กับสายน้ำ อาชีพหลักของคนบางลี่ คือเกษตรกรรมทำนา ประชาชนในตำบลบางลี่90%นับถือศาสนาพุทธ โดยมีประเพณีดั้งเดิมของชาวตำบลบางลี่ คือประเพณีรับพระในเดือน 6 และเดือน 11 มิติด้านความมั่นคง ด้านความมั่นคงทางอาหาร มีแหล่งอาหารเพียงพอ มีการบริโภคอาหารที่ปลอดภัย มีการแบ่งปันอาหารในชุมชน ด้านความมั่นคงในชีวิต มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง สนับสนุนการจัดทำบัญชีครัวเรือนและการเก็บออม มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ด้านความสามัคคีปรองดอง ส่งเสริมการจัดกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์ของชุมชน มิติด้านความมั่งคั่ง การสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม การวิเคราะห์วางแผนเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนครบทุกมิติ กิจกรรมเพื่อขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย การติดตามและสนับสนุนครัวเรือนยากจนอย่างต่อเนื่อง การสร้างเศรษฐกิจของตำบลให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร มิติด้านความยั่งยืน การส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต การอนุรักษ์ปกป้องรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คัดแยกขยะในครัวเรือน การจัดตั้งธนาคารขยะ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง การส่งเสริมให้ประชาชนเรียนรู้เพื่อการพึ่งพาตนเองได้ พัฒนาศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาศักยภาพผู้นำ จัดทำโดย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าวุ้ง